วันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสุเมธ ธีรนิติผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีนำคณะตุลาการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนทั่วไปร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สดถวายราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวงประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อาคารอเนกประสงค์สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสิงห์บุรี ตำบลบางมัน อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระกรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงมี พระราชดำริโครงการฝนหลวงขึ้นโดยภายในงานมีการจัดนิทรรศการพระบิดาฝนหลวงเพื่อแสดงถึงพระราชกรณียกิจของพระองค์โดยมีนายสุเมธ ธีรนิติผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีประธานในพิธีเปิดกรวยถวายเครื่องราชสักการะจากนั้นได้นำกล่าวรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวงประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายความจงรักภักดี และขอตั้งปณิธาน น้อมนำแนวพระราชดำริที่พระราชทานไว้ไปปฏิบัติด้วยความตั้งใจมั่นสืบไป